อ้าว สวัสดีค่ะเด็กๆ ในครั้งนี้นะคะครูอ้อมจะพาเด็กนักเรียนไปเรียนรู้วิธีการแยกสารแขวนลอย ซึ่งในครั้งก่อนเนี่ยเราได้เรียนรู้วิธีการแยกสารวิธีแรกกันไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการแยกสารแขวนลอยกันเลยค่ะ วิธีการแยกสารแขวนลอย เป็นวิธีการแยกสารที่มีขนาดอนุภาคที่ใหญ่มาก ซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางของขนาดอนุภาคจะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 ยกกำลังลบ 4 เซนติเมตร ด้วยเหตุผลนี้นะคะ จึงทำให้สารเกิดการตกตะกอนและมีการแยกชั้นอย่างชัดเจน และบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะมองเห็นเนื้อสารด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการแยกก็จะประกอบไปด้วย 3 วิธีด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ วิธีที่ 1 คือการกรอง ยกตัวอย่างเช่น การกรองกาแฟ ซึ่งวิธีนี้นะคะ มักนิยมใช้กระดาษกรองหรือผ้าขาวบางในการแยกค่ะ เมื่อกรองเสร็จแล้วก็จะได้กากกาแฟที่เป็นของแข็งแยกออกจากของเหลวนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วิธีการกรอง เด็กๆลองนึกถึงนะคะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเด็กๆเคยเจอวิธีการกรองเหมือนกับตัวอย่างที่ครูอ้อมได้ยกตัวอย่างไปหรือไม่ ลองนึกดูค่ะ วิธีที่ 2 การตกตะกอน ยกตัวอย่างเช่น การแกว่งสารส้มลงในน้ำ ซึ่งจะเป็นการแยกของแข็งออกจากน้ำ โดยที่สารส้มจะไปจับตัวกับตะกอนทำให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น แล้วตกลงสู่ก้นภาชนะ ครูอ้อมมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะมาที่วิธีสุดท้ายกันบ้างนะคะ วิธีที่ 3 ค่ะ วิธีที่ 3 คือการริน ยกตัวอย่างเช่น การรินน้ำซาวข้าว ซึ่งวิธีนี้จะเป็นการแยกของเหลวออกจากของแข็งนั่นเองค่ะ เพราะว่าของแข็งนี้ไม่สามารถที่จะละลายน้ำได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้เรื่องการแยกสารแขวนลอย เด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ